กินตามตังกรูสวัสดีครับ วันนี้นะครับ เรามาที่เทพเสด็จนะครับ แล้วก็มาที่ร้านนี่นะ โซซิลนะครับ Coffee นะครับเราก็รถจอดที่จอดรถก็สะดวกนะครับ ผมมาทางดอยสะเก็ดนะครับ จากเชียงใหม่มาทางดอยสะเก็ดมาง่ายมากเลยนะ ใช้เวลา 40 นาทีและทางอากาศดีนะครับ แล้วก็เมนูอาหารที่ เขาส่งไปให้เราดูน่าทานนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศมานะครับ เทพเสด็จ ลูกค้าเยอะอยู่นะครับ
สวยบรรยากาศดี
นี่บรรยากาศภายในร้านกาแฟร้านอาหารที่เราจะเข้าไปนะครับ เด็กๆก็จะไปเล่นน้ำกัน นี่บรรยากาศในร้านนะครับ กินตามตังกูปริดทิพย์นะครับ เชียงใหม่ นะครับ เดี๋ยวสัก3 โมงเย็นก็เดินทางกลับสิงห์บุรีแล้ว นี่ทางลงไปลำห้วยนะครับ ที่พักช่วงนี้ก็จะถ้าเกิดราคาวันหยุดนะครับ ก็ที่โทรสอบถามก็คือละ4,000นะ แต่ถ้าวันปกติถ้าไม่ใช่เทศกาลก็ อยู่ในเกณฑ์1,000 กว่าบาทนะครับ มีบรรยากาศนะครับลำห้วยมีชุดมาให้เด็กเล่นน้ำกันก็ได้นะครับ มีสะพานแขวนเดี๋ยวเราจะไปนั่งทานอาหารตรงนู้นนะครับ โซนทานอาหารนะครับ ถือว่า เป็น unseen ที่กำลังได้รับความนิยมนะครับ จาก ในคนเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวนะครับ นะครับบรรยากาศดีมาก โซซิลนะครับ
ยืนอยู่ข้างบนแล้วถ่ายลงมาเนี่ย
อ๋อนี่นะ
สวย
โอเค เดี๋ยวนะครับ
โคตรดีเลยดีมาก
สั่งมาเลย ลำธารน้ำเพิ่งจะเริ่มแรงหน่อยเพราะหน้าฝนนะ
โซซิล ฝนตกหนัก บรรยากาศดี พร้อมกับอาหารอร่อย
สปาเกตตี้คาโบนาร่าเลย
กะเพราเนื้อไข่ดาว
ลองกินยัง กะเพราเนื้อเป็นไง
อันนี้คืออาหารแบบ
พื้นพื้น
ประจำ บ้านเรานะคะ แต่ว่า มันเข้ากับบรรยากาศ ตอนแรกเราจะกินหมูกระทะด้วยซ้ำแต่มันไม่มีนะคะ
อืม อืม
<laughs> เขาบอกมีตอนเย็น เขาบอกเขาไม่รับ เขาบอกกลัวควันจะเข้าลูกค้า
ลูกค้าที่พัก
อันนี้ก็คือต้มจืดหม้อเบ้อเร่อเลยค่ะ
เหมาะกับบรรยากาศไง
เหมาะกับบรรยากาศหนาวๆเย็นๆนะคะ
ครับ
ต้มจืดเต้าหู้หมูสับ บรรยากาศดี มาตักกันได้เลย
เมนูง่ายๆแต่ดื่มด่ำกับบรรยากาศนะครับ อะไรนะโซชิล
โซชิล
โซซิล
โซชิล
ซิล
โซชิล เทพเสด็จเชียงใหม่นะครับ กินเสร็จเดินทางกลับแล้ว
อุ้ยวุ้นเส้น
เฮ้ย
โซซิล
เมนูง่ายๆนะครับ แต่เหมาะกับบรรยากาศนะ ข้าวผัดกะเพราแล้วก็ทั่วๆไปนะครับ ก็ปิดทริปเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้ว ถ้ามีโอกาสนะครับมาเที่ยวกันเทพเสด็จไม่ผิดหวังนะครับ กินตามตังกูก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เมตตาเราสองคนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับกินตามตังกูไม่มีคนดูกูก็ต้องกินขอพระเจ้าอวยพรครับ